สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับ PVP Chaos เลยกันนะครับผมวันจันทร์เนี่ยก็จะถึงบทสรุปแล้วนะครับผมสำหรับ PVP Chaos แล้วก็ PVP สามัญนะครับก็จะมีการแจกรางวัลแล้วนะครับยังไงเนี่ยเพื่อนๆที่กำลังไต่ rank อยู่นะก็พยายามไต่ rank ให้สูงที่สุดนะเพื่อรับเพชรมูลค่าค่อนข้างเยอะเลยนะโอเควันนี้เราอยู่กับทีมท่านไอนะครับผมคือเล่นเพราะอวยล้วนๆเลยแม้ว่าจะใส่ได้สามตัวก็ตาม โอเคแล้วก็มีไอซ์นะครับนานาชิแล้วครับแล้วก็มาโทน่านะไอซ์เนี่ยจะใส่เป็นซาเรลเขียวนะครับนานาชิจะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้เพิ่ม ซี ซี ไปนะส่วนมาโทน่านะครับก็จะใส่เป็นแทงค์นะครับก็คือใส่ทามินะครับเพื่อฟื้นฟูเลือดนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไปดูตัวอวยผมกันว่าจะเล่นได้ไหมนะ Chaos หลังๆผมก็ไม่ได้อะไรมากแล้ว <laughs> โอเคครับผมไปดูกัน โอเคผมเปิดมาเธอแรกนะครับก็เจอราชาปีศาจเลยนะผม ซี ซีน้อยกว่าเราอีกนะน่าจะกินหลบหลีกมานะแต่ว่าอุ้ย มันเอาตัวนี่มา ซึ่งไอ้ตีหมู่ไม่ได้อะถ้าตีหมู่มันจะขึ้นว่าตีพลาดนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะแต่มันคือตัวตรงกลางอะ แย่ละ ถ้างั้นเรา เช็คหลบหลีกแล้วก็ ตีหมู่ของนานาชิแล้วก็ตีเดี่ยวของไอซ์ใส่ราชาแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยยังตีหมู่ได้นะแต่ว่าถ้าไอซ์ตีเนี่ย จะขึ้นว่าตีพลาดนะ อันนี้ก็ดักทางพอสมควรนะ ไม่เป็นไร เออ เขาไม่กินหลบมานะครับน่าจะ ซีซีน้อยเพราะใส่สามตัวมาเหมือนกัน <laughs> โอเค น่ายั่วยุแล้วหนึ่งแย่ละ ปาดมาแล้วครับผมแต่ติดหลบหลีกได้นะรอดไปนะครับกับการติดเชื้อนะ โอเค เอ่อตอนนี้เรา ฆ่าราชาปีศาจไม่ได้แต่เราจะพยายาม แปะ debuff ให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อลด damage นะตามด้วยตั้งท่ารอไว้เลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งท่าเนี่ยไอซ์อาจจะไปได้นะอย่างน้อยให้ ตัวยักษ์นี้ไปก่อนแล้วกันจำชื่อไม่ได้ก็ <laughs> โอเคเรามีสั่งตายถึงสองอันนะครับผมก็ได้อยู่มาแล้วอุ้ย เฮ้ยหูยนี่มัน อานิสงส์ของท่านไอ <laughs> เอ้ยอึดไว้เอ้าเรียบร้อยแย่ละแต่ไม่เป็นไรเขาเหลือ skill เดียวทนไว้ลูก เอาน่าจะหมดแล้วนะ ทีนี้เราจะทำก็คือ สั่งตายสอง skill เลย เพื่อเขาอาจจะตายภายในสอง skill นี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามี debuff ถึงสี่ debuff นะ เอาเกือบนิดเดียวเองตายเหอะขอร้อง เรียบร้อย สุดยอดนะฮะ <laughs> คือแต่ว่าถ้าการไม่เอาอย่างนี้ก็อาจจะแพ้ก็ได้นะอันนี้ก็ฉิวเฉียดมากเลยนะครับ โอเค น่าจะชนะชัวร์ๆเลยนะ เจอกัน นี่ก็ตีเล่นไปเลยนะครับ โอ้ไม่ตายอีกนะ นาชิเก็บงานดิอือสุดยอดลูก <laughs> เจอกันครับปิดด้วย ulti ไอซ์สวยๆไปนะ เนี่ยไอตัวนี้มันค่อนข้างจะโกงเลยนะ แต่โกงยังไงก็เจอท่านไอซ์ก็ไม่รอดอยู่ดี อือ เห็นไหมพลาดเป้านะ <laughs> ใช้ skill ตีไม่ได้นะแต่ว่า ulti ยังใช้ได้อยู่นะครับ มาดูอือเรียบร้อยโอเค โอเคครับผมเจอทีมราชาปีศาจอีกแล้วนะ โอ้ยซีซีน้อยอีกแล้ว <laughs> หลบหลีกวะเนี่ยพี่จีนด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเจ้าตัวผู้หญิงนั้นเราสามารถใช้ skill หมู่ได้เลยนะก็เช็คหลบหลีกหนึ่งทีนะครับผมไม่หลบหลีกนะผมตามด้วย skill หมู่ของนาชิและก็ตามด้วย skill หมู่ของไอซ์ลดพลังโจมตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ เรียบร้อย อุ้ยตั้งท่าโอ้โหตั้งท่าขั้นสามเหรอ ก็น่าใช้เหมือนกันนะ หรือผมว่าแปะ stack ไปดีกว่านะแปะแล้วก็ เอ่อแล้วค่อยสั่งตายน่าจะ น่าจะดีกว่า เพราะว่าทีมเราต้องบอกตรงว่าทีมเราไม่มี damage <laughs> damage หนึ่งเดียวก็คือท่านไอที่ไม่ได้หวือหวามากนะครับ โอเค เอ่อขั้นสามไป ตั้งท่าแต่ว่า debuff มันก็จะไม่ เอ่อ โอเคตั้งท่าขั้นสองแล้วก็ stack ไปดีกว่านะครับ ที่ผมไม่สั่งตายเลยเนี่ยเพราะว่า ราชามันจะเปลี่ยนร่างแล้วไงเปลี่ยนร่างปุ๊บมันจะล้าง debuff นะครับถ้าเราแปะ เดทไปนะ โอเคไม่เป็นไรเราผมเชื่อว่า น้องยักษ์เราจะทนโอ้โหขาทองด้วยน้องยักษ์เราจะทนการโจมตีได้นะท่านไอช่วยไปสี่ stack กันนะปาดหมู่มานะครับแต่ว่าเรามีหลบหลีกอยู่ หลบหลีกใช้ไปแล้วเหรอ <laughs> ลืมโทษมาแล้วอุ้ยโดนตัดเลือดแล้วด้วยนะครับไม่น่ารอดนะจังหวะนี้นะเรียบร้อยครับผม อีกหนึ่ง skill หรือเปล่าไม่ใช่สิเหลือสองตัวโอเคได้อยู่ เออเรา อ่ะนี่เลยครับลดพลังโจมตีตามด้วยนะ สั่งตายไปก่อนเลยแล้วกันนะน่าจะได้อยู่นะ อืม กำลังคิดว่า ผมฆ่า ค่ายตัวก่อนดีกว่าเพื่อเพื่อที่ว่าราชาปีศาจเนี่ยจะได้ออกการ์ดได้น้อยนะครับ คือ ผมเชื่อว่าไอ้อะไม่ตาย แม้ว่าจะโดนลูกบอลเกนกิก็ตามนะ ลองดูนะครับ เชื่อว่าไม่ตาย มาละ เอ้ยเล็งนานาชิ เฮ้ย โอ้ยเล็งนานาชิด้วย ฉลาดนัก <laughs> แต่เราได้อันติเด้อเจอบีบค่ะ <laughs> เจอบีบแน่ อืมเรียบร้อยนะครับผมโอ้ยเกือบเหมือนกัน ตาต่อมานะครับผมเจอกับทีมอะไรเนาะ อุ้ยทีมอะไรเนี่ยทีมรัตนติดัตเหรอ แล้วก็เบ็ด ตามด้วยตั้งท่าไว้ใช่ไหม โอเคเขาเปิดก่อนนะครับ คนมะเนี่ย อ่าช้าๆอย่างนี้คิดละสี่คนแน่นอน <laughs> เอาล่ะเอาไง เฮ้ยคิดนานยังไง น่าจะตั้งท่าอุ้ยอุ้ยรันติด้วยรันติตัวนั้นเหรอเพื่ออะไรวะ โอ้ยไม่รู้แล้วครับแต่ว่ารันติไปแล้วนะ หรือไม่ก็น่าจะเอาแค่ตั้งท่าขั้นสองมานะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นเขาไม่น่าจะกินหลบหลีกเพราะฉะนั้นผมจะซัด skill หมู่ไปเลยนะเชื่อว่าไม่น่ากิน เอออ่ะเช็คก่อนแล้วกัน <laughs> กลัวคือซีซีมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับมีดัดด้วยมันควรจะเอ้าเรียบร้อยดีนะเช็คก่อน ลดพลังโจมตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยแปะ debuff ของนานาชิไปนะครับเรียบร้อยแปะ debuff เรียบร้อย โอเค คือเห็นการ์ดดัตแล้วแหละ เรามีสิทธิ์ตายได้เลยหนึ่งตัวนะรวมการ์ดทองได้หนึ่งคันนะครับเรียบร้อยดัตได้ ulti แล้วนะ เอ้า อ๋อเรามีนานาชิเขาเลยไม่ตีใช่ไหม โอเคถ้าอย่างนั้นแปะ debuff ก่อนเลยตั้งท่าไว้ก่อนนะครับผม เออ เออเราสั่งตายได้อยู่นะสั่งตายไปก่อนแล้วกัน มันน่ารำคาญนะครับถ้าเราถ้าเขายังตั้งท่าอยู่อย่างนี้นะ โอเคสั่งตาย เออ เรียบร้อยนี่ ความตายพิพากษาความตายนะครับได้ถูกใช้ทำงานแล้วนะ เออโอเค นัดรัตนติเรียบร้อยเบ็ดก็รัตนติเรียบร้อย ชิบหายละ <laughs> เอ้ยทำไงดี อู้เบ็ดฮิลด้วยนะ เอาไงดีอ่ะ
心配しないでください。
อุ้ยเราเพิ่งใช้หลบหลีกเหรอเขายังไม่ตีเราเลยนะเรียบร้อยครับสั่งตายเป็นตัวนะ เออ เรามีโรนันติอยู่ไม่กลัวเท่าไหร่ อ่า แต่เราไม่มีการ์ดสั่งตาย damage เราก็หายไปเลยคือทีมนี้ต้องเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาจริงอย่าเล่นตามเลยอันนี้ผมอวยไอ้เฉย เออ ลดไปก่อน เออ <laughs> เรียบร้อยครับคราวนี้พลิกแล้ว ฝั่งเรามี ulti บ้างนะ อ่ะสองตัวเลยเป็นไง มาแล้วครับดัดน่าจะปาดหมู่แล้วก็ฆ่าสักตัวทิ้งนะ เรียบร้อยตัวที่จะไปก่อนแน่ๆก็คือ อืมท่านไอนะครับแต่ตีไม่เข้าเลยนะ หูไม่ฮะ โอ้ยักษ์เราเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เป็นไรผมว่าเราน่าจะเก็บได้ปะวะ <laughs> เก็บได้ไหมเนี่ยโอเค เออ น่าจะ โอ้ย อ่ะลองดูแล้วกัน แปะเดทไปครับผม คือที่ไม่ตีนานาชิไปเพราะคิดอูเห็นไหม เพราะคิดว่าไอน่าจะแรงกว่านะ เฮ้ย ทำไมมันตีตัวนั้นน่ะ <laughs> แย่ละ เฮ้ยผมเพิ่งเห็น เอ้ย มาแล้วอันติ อุ้ยดูดิทนาย <laughs> ทนายกูรอดมาเนี่ย มาแล้วครับปาดมัว ยังรอดอยู่นะ ยังรอดอยู่เอาละบีบไข่แน่ <laughs> เจอกัน ทนายตายไหมเนี่ยแต่ว่าน่าจะตายอยู่นะครับเพราะว่า stack เขาเยอะมากนะ stack กระโหลกทนายนะ อืมเรียบร้อยเกมพลิกนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้เขาตีเดี่ยวมานะก็อาจจะตายได้เลยไม่ไม่หรอกคงตายเลยแหละนะเพราะว่าท่านไอนะครับจะลด damage ก็จริงนะครับแต่ก็ เมื่อกี้ไม่น่ารอดอยู่ดีนะโอเคเบ็ดเหลือตัวหนึ่งไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับยิงขั้นสามไปเลยน่าจะตุยเลยนะ เปีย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 อุ้ยไม่ตาย <laughs> แต่กดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมอวยนะครับผมยังไงเนี่ยก็ขอเพื่อนๆนะครับเล่นเกมให้สนุกนะครับผมแล้วก็ รีบไต่แรงนะครับให้อันดับสูงๆเพื่อรับเพชรกันนะครับเพื่อวันจันทร์เนี่ยจะเอาเพชรไปเปิด Overlord อีกรอบนะครับก่อนตู้จะออกวันอังคารนะโอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ